โอเค โอเค สงามง่วงละทุกคนตอนนี้เรียนลอยมาแต่ไกลอะ โอเค สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจ มารุช็อป เติมคูปอง rov เพียงใช้ Open ไอ ดี หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อป ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตาม แสนห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมบอกเลยว่าเจอร้านป่าตึงๆแน่ <laughs> ร้านป่าตุงๆว่าจะไม่เล่นแล้วนะร้านป่าเนี่ย ถึงมาแย่งกูเล่นเมดได้ยังไงวะไอ้อาเลเตอร์ มึงเหลือป่าให้โก เหลือจะเชื่อเลยเวียดนาม <laughs> ตำแหน่งบุกกดก่อนนะเว้ย เออ ตำแหน่งก็กดก่อน พิมพ์กูบอกพิมพ์เลย พิมพ์แบบว่าบอกว่าขอเมดนะครับ กูไม่ยังเดิน คือก็เข้าใจนะว่าเลเตอร์ในเซิร์ฟเวียดนามอ่ะแม่งเป็นตัวที่แบบแบนกันเว้ยเลเตอร์อะเลเตอร์นี่แหละทุกคนฟังไม่ผิด เลเตอร์แม่งแบนกันเว้ยในเซิร์ฟเวียดนามอ่ะตัว meta เวียดนาม <laughs> เออ แต่ว่า rank มันก็ไม่ได้สูงมากแหละ แต่ผมไม่รู้ว่า rank สูงอ่ะเขาแบนหรือเปล่า แต่ในกรณีเนี่ย ตอนเนี้ยแม่งแบนกัน แล้วพอแม่งหลุดปุ๊บแม่งเล่นกันเลย งงมาก เลเตอร์ก็เข้าใจนะว่าตัวแม่งล็อกมีซีซี ภูมิกำเนิดตัวพิ้วๆได้ แต่ก็แบบว่านะ ผมนี่แบบว่าเครียด ไอเราก็ไม่มีตัวป่าเยอะซะด้วยสิไอเราก็อยากเก็บแต้มอีก ฉะนั้นเราอย่าไปไหว อย่าไปไหวอะไร อย่าไปหวั่นนะ ตีมังกร มันตีมังกรแล้วก็ตี dark ไป โอเมนเพื่อน ไม่ถ้าไม่ตีก็อย่าล่อมันมา ดู buff ฟ้าอีกที โอเค มีแววว่าจะ โอ้โหศูนย์ห้าแล้วสกอร์สองนาทีสามสิบวิศูนย์ห้า เอ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ เอาแล้วล็อกเลยเหรอ โอเค ช็อตตะกี้นี้ถ้าไม่มีแวนการ์ดนี่คือไม่ได้ใช่ไหม ความรู้สึกของผมรู้สึกว่ามันบอกว่า เอ้าจริงเหรอ รู้สึกว่ามันแบบ ฟาร์ม คุณต้องฟาร์มอย่างเดียวนะ <laughs> ล็อกมันเลยเพื่อน ไม่มี ulti อีก อ้าว ตายไหมเนี่ย อ่าฮะ พี่มาแล้วน้อง บอกเลยว่าขอ kill หน่อยละกันเฮ้ย โอ้โห double kill ต้องมาแล้วฉันเนี่ยจะจูก่อ แกไม่รอดแน่ พี่มาแล้วน้อง มีตัว โอ้โหไอ้โรว โอ้ยกูรอดกูรอดกูรอด โอ้โหอลิสมึงเร็วจริงๆเลยนะ อ้าว ตาย ฟาร์มยาวๆปีสปอร์ตผมบอกเลยโว้ย เชี่ย เชี่ย ช่วยกูแมน เออ เอา โดนโดนอะไรตายวะเนี่ยโอ้โห อืมหุย ไม่ต้องเล่นนะ โมโหแล้วนะ มันมันด่าอะไรกันไม่รู้ทีมเราตอนเนี้ย แต่เราไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่า <sighs> กว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะ มันไม่พิมพ์กันไม่หยุดเลยว่ะ ไม่รู้มันด่าผมอยู่วะไม่น่าใช่ ผมเล่นดีขนาดนี้ ถ้าผมเล่นดีขนาดนี้แล้วยังแพ้เนี่ยโทษผมไม่ได้นะ มึงจะตีบัมแดงแบบนี้เหรอ แต่พวกนี้ต้องทักทายไปด้วยคำว่า งงนะครับ มึงมาตีบัมแดงกูงี้เหรอ ยังฟาร์มเลยนะ รู้จักตัวแบกไหมเนี่ยเพื่อน ยังตึง เบี้ยเลย แต่ทีมเราก็น่าจะเล่นได้อยู่ละ แต่ผมบอกเลยว่าผมฟาร์มโหดมาก ผมฟาร์มกระจุย เอาเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าเนียน <laughs> มันคิดว่ามันเนียนน่ะ ผมบอกเลยว่าผมฟาร์มกระจุยแหกกระจาย ฟาร์มจนเกิด ถ้าบอกเลยว่าผมไปเกิดนี้ไม่ได้ อันนี้คือไม่ใช่กรไม่ใช่คำคมนะ พูด แถไปจนแลดูจะคล้องจองกัน เฮ้ย สวยงาม มันต้องตาย เออ เอาว่า โมเมนต์ผมยังตึง เจอมวยป่าเข้าไปที เกมนี้ต้องได้คอนเทนต์บอกเลย คอนเทนต์อะไรสักอย่างแหละมันต้องมา เออ ผมบอกเลยนะครับหนึ่งอย่างเลยก็คือ ทุกคนจะต้องรู้ไว้ว่า มวยป่าเป็นมวยที่แรงที่สุดในเกมนะครับ <laughs> นะครับ อโพคาลิปที่ว่าแรงแล้วก็ดีสำหรับมวยเนี่ย มันก็ยังไม่สู้เท่าดาบฟาร์มนะครับ โอเค ต้องบอกว่าดาบฟาร์มเนี่ย มันเป็นอโพคาลิปเวอร์ชันที่สองใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าก็คือหนึ่งเลยเนี่ยอโพคาลิปเราซื้อมาปุ๊บ damage แม่งมีเท่านี้เท่านี้ทำได้แค่นี้ แต่อโพคาลิปเวอร์ชันสองที่มาเป็นรูปแบบดาบฟาร์มเนี่ย รูปแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ damage เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตาม stack ป่าที่เราเก็บมาเนี่ย อย่างดาบตอนนี้ผมก็สามสิบ stack แล้วเนี่ย นั่นแหละครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือ ดีกว่าแรงกว่า นั่นเอง แต่เสียอย่างหนึ่งคือไม่มี flicker นะครับ เพราะว่าเราต้องหยิบเป็น punish มา ได้อย่างเสียอย่าง แต่ถ้าพูดว่าปกติแล้ว damage แรงไหม ปกติมันก็ damage แรงอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าพูด ไอ้เราก็เอาไปเลยเอาไปเถอะ buff ดง buff เด็กกูไม่ใช้ละ แต่ว่าถ้าพูดถึง ป่านะครับ คือ โอเคเอาไปให้มันหมด <laughs> แต่ถ้าพูดถึงป่าเนี่ยก็คือ damage เวอร์มากครับ มันแรงจริงๆ มันแบบว่ามันสะใจอ่ะ มัน combo ทีมันรู้สึกสะใจเพราะว่ามันแรงมาก โอ้ มันก็วางแถบซะ เราก็จะไปเนียนซะหน่อย โอ้ <laughs> แม่งคุมโซนไว้หมดเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถ้าเล่นเป็นมวยป่าเนี่ย ผมจะเล่นเป็น Holy Thunder นะครับทุกคน ว่ามันวางไว้จุดดีจังวะ เออ ไม่วางไว้ดีทุกจุดเลย แม่งแบบด่ากันยับเลยวะ โอเค สวยงาม ง่วงละทุกคน ตอนนี้ง่วงมากเลย เออ สามทางว่ะ ทุกคนอาจจะงงนะ อยู่ดีตัดมาแบบโดนตามทางไปแล้วผมต้องบอกว่า ถ้าจะตัดคลิปแบบนั้นไม่แปลกเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ผมนั่งเงียบ นั่งเงียบแบบจริงๆเลย เพิ่งมาพูดตอนนี้แหละ ก็อาจจะตัดช่วงที่ผมนั่งเงียบไปให้หมดเลยนะ คือช็อตนั้นแบบโดนยับเยินนะครับ ทีมเราเล่นกันไม่ได้เลย เสีย super creep รู้สึกแบบ หนทางมันลดหายไปเยอะมากเลย หนทางที่จะชนะ เอาซะผมแบบอยากนอนเลยตอนนี้ ตึงเปี้ยเลยวะ เราจบมันไม่ได้มันก็จบเราไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยว่าไอเทมของผมตอนนี้คือแบบเวอร์มาก เวอร์จริงเวอร์จัด เวอร์จริงเวอร์จัด เรียกได้ว่าหมัดฮุกสยบ วิญญาณ damage แบบมาโคตรแรง เพื่อน มึงมาเถอะ มึงตัวตีป้อมอ่ะ แม่ง เอาตาย โอ้ เห็นแวบๆนี่เป็นคิวเลนลอยมาแต่ไกลอ่ะ โอเค โอ้
Bảo vệ đồng minh
โอเค ไม่ไหววะ ไม่ <laughs> กูเครียด เครียดว่า วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นเวียดนามอ่ะ กูเหนื่อย ยี่สิบห้านาทีแล้วอ่ะทุกคน ตอนนี้ในตัวผมไม่มีนะรองเท้าอ่ะ เจอสมุดเวทไปทีคอมโบแรงมาก แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าต่อให้มวยไม่มีรองเท้าเนี่ยมันก็ยังเคลื่อนที่เร็วนะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ โอเค สวยงามได้มาตัวนึง คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวหนึ่งเลยเนี่ยที่ ไม่ต้องหวังพึ่งรองเท้ามันก็วิ่งได้เร็วระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะไม่ใช่เร็ว หรือมันก็พอวิ่งได้ระดับหนึ่งอ่ะมันก็เร็วกว่าเมจปกติทั่วไปนะ พูดในกรณีที่แบบเมจทุกตัวที่ไม่ออกเอ่อรองเท้าเนี่ยมวยแม่งเป็นตัวหนึ่งเลยที่ วิ่งได้ดี วิ่งได้เร็ว เอาแล้วแล้ว ไม่ตายวะ ไม่ก็หรอเฮ้ยมันไม่ได้กดตีเออ สวย เฮ้ยมันตายมันตาย สวย เพื่อนมันตายสาม เฮ้ยโอ้โห เป็นรีก่อนละ ผมแบบจัดไปสิบห้าคิวอะ แบบคิวยับยับ คิวจนท้อ
ขอเช็คระยะหน่อย
เออ กูโมโหแล้ว กูโมโห กู solo queue แม่งหมดแหละ ไม่ไหน มานี่ <laughs> อย่างแรงเลย มามา เราจะจบ เราจะชนะ เราโดนสามทาง แต่เราจะพลิกกลับมาชนะด้วยการเล่นลาด ทุกคนนะครับ ลาดสิบเจ็ดคิว กับอีกเกือบสามสิบนาที ผมแบบ โอ้ เหนื่อย ว่า damage เราแรงจริงว่ะ แรงมาก ผมนี่เตรียมของเลยนะ <laughs> กลายเป็นว่าเดือด เอาโดนเราไป สิบแปดคิวว่ะ โอ้ มันจบแล้วนาย โอ้ ในที่สุด เจอกัน <laughs> ขอพักก่อนละ ไม่ไหวว่ะ โอเคครับ เจอกันเกมหน้านะครับ โอ้ สุดว่ะ ไม่ไหว เจอกัน